ช่องทำนายฝันไขความลับสวัสดีครับ วันนี้ขอทำนายเรื่อง ฝันเห็นดักแด้ คำทำนาย จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตามากขึ้น ช่วงนี้ชีวิตคุณดูมีความสุข ดูมีชีวิตชีวา ใครเห็นก็จะรู้สึกสดชื่นตามไปด้วย ระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ ความรัก คนโสดจะได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย การเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ จึงจะสำเร็จ ต้องอดทนสู้ต่อไป ระวังรูรั่วทางการเงินจะส่งผลเสีย อย่าค้ำประกันการกู้ยืมให้ใคร เพราะจะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ไป เลขนำโชค 24 63 15 39 ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับคำทำนาย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยนะครับ ขอบคุณมากครับ